สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ ฉลองชน อยู่ชว4/1เลขที่ 11 วันนี้จะมาสาธิตการสอบเทียบ Temperature Transmitter รุ่น Yokogawa YTA 710 ครับ การสอบเทียบ Temperature นะครับ Transmitter อันดับแรกครับคือ Ammeter ครับ Power Supply นะครับ ปรับไปที่ 24 โวลต์ครับ Decade Resistance Box นะครับ นี่ก็ Decade Resistance Box เอามาแทน RTD นะครับ ปรับค่าอุณหภูมิครับ Temperature Transmitter ครับ แล้วก็ Hard ครับ การต่อวงจร Temperature Transmitter นะครับ
น้องเชียร์เนี่ย
อันดับแรกครับ ต่อจากขั้วบวกของ Power Supply นะครับ ไปยัง Resistance Box ครับ ออกจาก
ไอ้น้ำ
Resistance Box นะครับ ไปเข้า
ไอเนี่ยไอ้น้ำตัวหรือเปล่า
ขา บวกของ Temperature นะครับ
ไอ้น้ำ
แล้วก็
ไอ้น้ำกำลังแบบกำลังไปถึงแล้วอะ
ออกจากขาบวกไปขาลบนะครับขาลบไปที่
เดือดกำลังระเหยกำลังอะไรวะ
เออ กำลังระเหย ว่าโอ้
ขั้วบวกของ ammeter นะครับ ออกจากขั้วลบของ ammeter นะครับ ไปยัง power supply แล้วก็
เป็นไง
ขา 1 กับขา 2 นะครับ ต่อจำกันไปที่ resistance box นะครับ แล้วก็ ขา 3 นะครับ ต่อมาที่ ขั้วที่ 2 ของ resistance box ครับผม นะครับ ค่าต่ำสุดคือ 20 องศา ค่ามากสุดคือ 100 องศานะครับ เราก็จะมาปรับค่าที่ resistance box นะครับ เป็นค่า ความต้านทานนะครับ ปรับไปที่ 107.8 นะครับ
ใช่เราต้องอัจฉริยภาพ
แอมมิเตอร์นะครับ ก็จะได้
แตงโมกับส้มโอเราใส่หัวคนละ
ที่
แตงโมกับทุเรียนเราใส่หัว
5 มิลลิแอมนะครับ ส่วน temp นะครับ ก็จะได้ที่
แตงโม
9.5 ครับ
ต้องมีสักอันดิ
ต่อไปนะครับ
ผิด
คือ 25% นะครับ 40 องศานะครับ ค่าความต้านทานก็คือ 115.5 ครับ
ยืน
แล้วก็ปรับไปที่ 115 นะครับ
ฮะลองยืนแล้วลองมากินกับมัน
แล้วก็มาดูที่ แอมมิเตอร์นะครับ ก็จะได้ที่
ลองสตรอเบอรี่ปั่น คิดว่าสับปะรด
8.6 มิลลิแอมนะครับ ส่วน temperature นะครับ ก็จะได้ที่ ประมาณ 29.6 นะครับ
สีเดียวกับห้องกูเลย
องศาครับ ต่อไปเราก็จะปรับไปที่
เฮ้ยทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย
50% ครับ หรือ 60 องศาครับ
มึงถามไม่ดีแตงโม
แล้วก็จะปรับไป ค่าที่ 123.2 ครับ
กูถ่ายอยู่ไอเว
เอาละ เอ้าเบรกมันเสียบตั้งนานไม่ได้
แล้วก็มาดูที่มิลลิแอมป์ครับ ก็จะได้ประมาณ 12 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature นะครับ ก็จะได้ที่ 49 องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปเราก็มาปรับที่ค่า 75% นะครับ อยู่ที่ 130.9 ครับ
กลับมา
ค่ามิเตอร์นะครับก็จะได้
โอนอ่ะฝากเล่นเถอะกู
ที่ประมาณ 15 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature ก็จะได้ 70 องศาเซลเซียสครับ
โซนนี่แต่
ต่อไปคือ 100% นะครับ
ไหว
ค่าความต้านทานจะอยู่ที่ 138.5 ครับ มัลติมิเตอร์นะครับก็จะได้ประมาณ 19 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature นะครับก็ได้ประมาณ 90 องศาครับ ต่อไปก็เป็นที่ 75% นะครับ จะได้ 130.9 ครับ มัลติมิเตอร์ก็จะอยู่ที่ 15 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature ก็อยู่ที่ 69 องศาเซลเซียสครับ ต่อไปคือ 50% นะครับ ค่าความต้านทานที่ก็จะอยู่ประมาณ 123.2 ครับ มัลติมิเตอร์ก็อยู่ที่ประมาณ 12 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature ก็อยู่ที่ 50 องศาครับ ต่อไปคือ 25% ครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 115.5 ครับ มัลติมิเตอร์ก็อยู่ประมาณ 9 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature อยู่ประมาณ 30 องศาครับ ต่อไปคือค่า 0% นะครับ 107.8 ครับ มัลติมิเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 5.6 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วน temperature ก็อยู่ 9.9 นะครับ องศาเซลเซียสครับ ขั้นตอนการ calibrate ครับ อันดับแรกกด Hard ครับ
ไม่แล้วจะใช้ มันไม่ต้องใช้
อันนี้อันแรกนะ
มันไม่ต้องใช้จริงๆแล้วอ่ะ
ไม่มันทำยังไงเนี่ย
เดฟ
ทำอะไรไม่ได้
มันไม่ต้องใช้
จากนั้นกดออนไลน์ครับผม
เออ
แต่หาไม่เจอ
เป็น
เอฟ
แล้วก็ทำการเปลี่ยนแท็กนะครับ กดไปที่ Device Setup ครับ จากนั้นกดที่ Detail Setup ครับ แล้วก็กดที่ Device Information นะครับ ทำการเปลี่ยนแท็กครับ แล้วก็เปลี่ยนแท็ก อะไรก็ได้นะครับ
อะไรดิแก
จากนั้นกด Enter ครับ แล้วก็กด Set ครับผม
โอ้ยกูว่าต่อสายแล้ว
จากนั้นทำการ กด Yes ครับ
เออเนี่ยก็ใช้ง่ายดีว่ะ
แล้วก็ทำการเปลี่ยน range นะครับ กดไปที่ Device Setup ครับ
ฮัลโหล
กดไปที่ Basic Setup ครับ แล้วกด PV Basic Setup ครับ
เอาตัวไหน
ก็กด PV Re-range ครับ
ไม่ทำ
แล้วก็กดที่ Range นี่นะครับ แล้วก็ ตั้ง ที่ค่า PV Lower Range นะครับ ปรับไปที่ 20 นะครับ แล้วก็ปรับไปแล้วนะครับ แล้วก็กดไปที่ Home ครับผม จากนั้นทำการ Sensor Trim ครับ
ไม่ทำแล้วขาดแค่นี้
กดไปที่ 1 ครับ Basic Setup ครับ กดไปที่ 2 นะครับ
ไม่เขียนว่าวาดรูปอะไร
ไม่ทำแล้ว
แล้วก็กดไปที่ 6 ครับ
ปริ้นมาแล้วอ่ะ
Calibration นะครับ
เขียนไปดิ
กดไปที่ Sensor Trim ครับผม แล้วก็ Sensor 1 Trim นะครับ แล้วกดไปที่ Set Sensor 1 Trim ครับผม
ก็ทำได้
จากนั้นกดโอเคครับ
ก็เขียนไปดิ
กดหมายเลข1ครับผม แล้วก็มาดูค่าที่ ตัว temperature นะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่ครับ ก็ใส่ตาม ค่าเลยครับ ที่0ครับผม แล้วกด enter ครับ จากนั้นทำการ กดไปที่ home ครับ
เฮ้ย
ทำการ Output Trim นะครับ กดไปที่1ครับ กดไปที่2นะครับ Link Service แล้วก็ไปกดที่ Calibration นะครับ แล้วกดที่ AO Trim นะครับ จากนั้นกดที่ Set AO Trim ครับ หมายเลข2จากนั้นกด Lower Upper Trim นะครับ แล้วก็มาดูค่าที่ มัลติมิเตอร์นะครับว่าขึ้นเลขอะไรนะครับ แล้วก็มาใส่ที่ หน้าจอเลยครับ เราเลือกไว้ที่4มิลลิแอมป์นะครับ ก็กด4มิลลิแอมป์ กด Enter ครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูค่าที่มัลติมิเตอร์นะครับ ขึ้น 20 มิลลิแอมป์ก็กด ที่หน้าจอ 20 มิลลิแอมป์นะครับ กด Enter ได้เลยครับ กด yes นะครับ หรือ enter นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม ขั้นตอนการ LF นะครับ
กูให้มึงอีก170มึงเล่นได้
ค่า0นะครับ จะอยู่ที่
เดี๋ยวได้กวางก่อนเฟียส50 บาท
107 นะครับ
เปิดโปรเลยไปที่อ่ะ เหมือนเงี้ย
เดี๋ยวบอก
.8 ครับผม
ลงแรงอ่ะ โหดจริง
แบงค์ลงอ่ะ
แรงอ่ะโหดจริง
ค่ามัลติมิเตอร์ได้ประมาณ 4 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ที่ 20 มิลลิแอมป์ครับ ก็ 20 องศาเซลเซียสครับผม ต่อไปนะครับ 25% ครับ หรือ 40 องศานะครับ ค่าความต้านทานจะอยู่ 115.5 ครับ ก็ปรับ 115.5 ครับ ค่ามัลติมิเตอร์นะครับจะอยู่ที่ 8 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน ค่า temperature นะครับจะอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสครับ ต่อไปเป็นค่า 50% นะครับ หรือ 60 องศานะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 123.2 ครับ
ต้องส่งมานี้เลยเหรอ แล้วมองใครมาดูเนี่ย
มัลติมิเตอร์นะครับจะอยู่ประมาณ 12 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature นะครับ ก็จะอยู่ที่ 60 องศานะครับ ต่อไปค่า 75% นะครับ
ใครใจดี
หรือ 80 องศาเซลเซียสครับ ปรับไปที่ 130.9 ครับ
ไม่ใจดี จริงๆมาได้ทุกเกม
กูว่าแต่ละเดือนแล้ว
ตัวมัลติมิเตอร์นะครับจะอยู่ที่
มันมีอันเดียว
16 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วน
เรื่องนี้มันผ่านแล้ว
temperature transmitter นะครับจะอยู่ที่ 80 องศาครับ ต่อไปเป็นค่า 100% นะครับ
เหลือ
100 องศาเซลเซียสนะครับ ค่าความต้านทานคือ 138.5 ครับ
ตอนแรกตอนนั้นไม่ได้
มุกเหี้ยอะไร
ค่ามัลติมิเตอร์นะครับจะอยู่ที่ 20 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วน temperature นะครับจะอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสครับ ต่อไปเป็นค่า 75% นะครับ หรือ 80 องศาเซลเซียสนะครับ 130.9 ครับ
แท็บที่เล่นกันอยู่นี่คือแท็บเก่าของ L คอมเลย
ค่ามัลติมิเตอร์นะครับจะอยู่ที่ 16 มิลลิแอมป์ครับ temperature transmitter นะครับจะอยู่ที่ 80 องศาเซลเซียสครับ ต่อไปเป็นค่า 50% นะครับ หรือ 60 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็มาปรับที่ 123.2 ครับ
ถ้าเป็นดาว
มัลติมิเตอร์นะครับจะอยู่ที่ 12 มิลลิแอมป์นะครับต่อส่วน
ไม่รู้จะเอา
temperature transmitter นะครับจะอยู่ที่ 60 องศานะครับ ต่อไปเป็นค่า 25% นะครับ หรือ 40 องศานะครับ ปรับไปที่ 115.5 ครับ
เฮ้ยคิวกูไปทำห้องไว้นะ
ค่ามัลติมิเตอร์นะครับจะอยู่ที่ 8 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature transmitter นะครับจะอยู่ที่ 40 องศาครับ
ไม่มี powerpoint
ต่อไปเป็นค่า 0% หรือ 20 องศานะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 107.8 ครับ
เชื่อกูต้องศึกษาแล้วพอใครทำไง
อีกเสียน้อยในโน้ตบุ๊กมันก็มี
มัลติมิเตอร์ครับ
กูจำไม่ได้
จะอยู่ที่ 4 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน temperature นะครับ จะอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสครับ สรุปการสอบเทียบ temperature transmitter นะครับ ค่าที่เรา calibration ออกมาครับ สามารถยังพอรับได้ครับผม